ในการพัฒนาประเทศที่ได้มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เรารวมเรียกว่าศาสตร์พระราชา ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย นำมาเป็นแนวทางในการจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งมีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพหลักอยู่ในขณะนี้ ส่วนในจังหวัดจันทบุรี เราก็ได้มีการดำเนินการโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบดังกล่าว ซึ่งมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ คือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรี และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีนั้นก็มีท่านอดิศรสุทธิเลิศพัฒนาการจังหวัดจันทบุรีที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้กำกับดูแล และก็บริหารจัดการโครงการนั้นให้เป็นไปตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างแท้จริง และเราจะได้นำทุกท่านไปพบกับท่านพนักงานจังหวัด ซึ่งจะได้ทราบข้อมูลดีๆ แนวทางต่างๆ ให้เกิดความชัดเจนในโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของจันทบุรีครับ ใน ความเป็นมาของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยที่มันมีความเป็นมาจริงๆแล้วอย่างไรครับ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ ให้โอกาสเราได้มีโอกาสมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความน่าสนใจของโครงการโคกหนองนาของจันทบุรีนะครับ
ครับ
ในส่วนของโครงการนี้เป็น เรื่องราวก็มาจากที่ว่าทางคณะรัฐมนตรีครับท่านได้อนุมัติโครงการนะครับเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ ในช่วงที่เกิด โรคระบาด
ครับ
ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในเรื่อง การดำเนิน วิถีชีวิตแล้วก็ระบบเศรษฐกิจของประเทศก็ย่ำแย่ลงก็เลยอนุมัติโครงการมาให้ทางกรมการพัฒนาชุมชนจำนวน
ครับ
4,787 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าในความสำคัญของการพัฒนาชุมชนนั้น
ครับ
เราเน้นในเรื่องของการนำ ทฤษฎีใหม่หรือหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาชุมชน
ครับ
โดยเราได้เล็งเห็นว่าการทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต นะครับตามหลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นหลักการที่ได้มีการพิสูจน์แล้ว ว่า ดีจริงแล้วก็ทำได้จริงแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างจริงจังในพื้นที่พัฒนาชุมชนในหลายๆจังหวัดนะครับ
ครับ
ในส่วนของจันทบุรีนั้น
ครับ
เราได้รับงบประมาณมา6ล้านกว่าบาทครับ
ครับ
6ล้านกว่าบาทนี้เราก็ได้ใช้ในพื้นที่ที่เป็น แปลงครัวเรือนต้นแบบนะครับ
จำนวนเท่าไหร่ครับหัวหน้า
ของเราเป็นครัวเรือนต้นแบบแล้วเราจะไม่เป็น ชุมชนต้นแบบของเราคือครัวเรือนต้นแบบที่เขาเรียกว่า HLM
ครับ
ก็คือ Household Lab Model
ครับ
นะครับซึ่งเป็นแปลงระดับครัวเรือน นะครับส่วนที่เป็น CLM ก็นั้นเป็น ระดับชุมชนต้นแบบ LM
เท่ากับว่าโครงการของจังหวัดจันทบุรีนี้เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่
ครับ
เป็นครัวเรือนต้นแบบ
ครับเราจะเป็นครัวเรือนต้นแบบซึ่งเราก็กระจายอยู่ในพื้นที่หลายๆอำเภอทั้งหมดเราได้มา65พื้นที่
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นขนาด1ไร่ อยู่9แปลง
ครับ
นะครับแล้วก็ขนาด3ไร่ นะครับมีอยู่56แปลง
มันมีสองขนาดเลยครับหัวหน้าแล้วมีขนาดอื่น
ครับ2 ขนาดครับคือขนาด1ไร่กับ 3 ไร่
1 ไร่กับ 3ไร่นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งทั้ง2ขนาดนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของภูมิสังคม นะครับในพื้นที่
ครับ ครับ
ว่ามีความพร้อมในการที่จะพัฒนาพื้นที่เพื่อเป็นต้นแบบในการเรียนรู้อย่างไร
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านพนักงานจังหวัดเป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโคกหนองนาโมเดล
ครับยินดีครับ
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตท่านพนักงานจังหวัดนะครับพาท่านผู้ชมไปชมจุดตัวอย่างนะฮะที่มันเป็น
ครับครับครับยินดีครับดีครับดี
ต้นแบบ
ครับ
ในแต่ละพื้นที่
ครับ
นะครับพอที่จะเป็นต้นแบบให้กับที่อื่นได้
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับครับท่านผู้ชมครับผมกำลังพาท่านผู้ชมเข้าไปดูพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบอีกหนึ่งครัวเรือนนะครับที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของอำเภอขลุงครับสำหรับอำเภอขลุงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ติดกับภูเขาในพื้นที่ของอำเภอนะครับมีทั้งภูเขามีทั้งติดกับทะเลและก็สำหรับครัวเรือนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยพื้นที่ของเขาก็จะเป็นลักษณะของป่าชายเลนซึ่งเป็นดินปนทรายและก็น้ำบางทีก็น้ำเป็นน้ำเปรี้ยวด้วยนะครับแต่เขาสามารถจะดำเนินการปลูกป่าและมีวิธีการบริหารจัดการน้ำจืดได้อย่างไรจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามเข้าไปชมกันณโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาพบกับคุณวริศสกุลนะครับซึ่งเป็นครัวเรือนต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของอำเภอขลุง
แรงบันดาลใจที่เริ่มต้นจริงๆนะครับ
ครับ
ก็คือผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
นะฮะแล้วก็ย้ายกลับมาขอย้ายกลับมาอยู่ที่จันทบุรีคือคิดถึงบ้านไม่อยากอยู่กรุงเทพแออัดมากครับ
อืม ครับครับ
มันอาหารการกินอะไรมันไม่เหมือนกับบ้านเรา
อืม
ฉะนั้นพอกลับมาอยู่จันทร์ได้2 ปีเมื่อประมาณทัก10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ก็เริ่ม เริ่มกลับมาปลูก แต่พอมาปลูกแล้วดินที่บ้านนี่เป็นดินทราย
อืม ครับ
ปลูกไปแล้วเราไม่มีความรู้ไม่มีองค์ความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้
อืม
ฮะเราเคยแต่รับจ้างทำงาน แต่พอมาปลูกลงทุนไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีความรู้คือมันก็เสียหายไปตายไป
อา ครับครับ
นะฮะแล้วดินเป็นดินทรายด้วยก็ศึกษาก็พยายามที่จะทำมาให้เต็มที่ครับเอาไม้ใหญ่เอาอะไรมาปลูกกันนะฮะพยายามช่วยกันปลูกก็ไม้ใหญ่บางต้นถ้าไม้พื้นที่ก็จะรอดครับ
อืม
ถ้าไม้ต่างพื้นที่ก็จะเสียหายไปหรือก็ไม่โต
อืม ครับ ครับ
นะฮะก็ เนี่ยครับคือแรงบันดาลใจจริงๆก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9นะฮะจนไปเจอปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ครับ
แล้วช่วงนั้นในส่วนของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะมีนวเกษตร
อืมครับครับ
นะฮะที่รวมอยู่ในป่าก็คือก็เหมือนกับว่าอ้าวผมชอบป่าอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้น เราจะได้รู้ว่าป่าคืออะไรจริงๆป่าต้องเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าเราอยู่แต่ในเมืองเราไม่เคยเห็นป่าครับ นะครับแล้วก็เอาย้ายป่าทั้งหมดพันไม้ทั้งหมดที่อยู่ในป่าเอามาอยู่ในบ้านเราแล้วดูแลอย่างดี
ครับ อืม
แต่ก็ยังไม่โตอีก คราวนี้ ก็ใช้หลักการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ว่าห่มดิน
อืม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 
สำคัญคือดินดินคือชีวิต
อืม
นะฮะก็เอาใบไม้ของนั้นห่มไปขนใบไม้มาทั่วหมด มาห่มครับ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่เราอยากทำอยู่แล้ว
ใช่ครับอยากทำอยู่แล้วแต่ว่าทางบ้านทางครอบครัวก็ยังไม่ได้เข้าใจมากมายแต่ว่าเราก็ต้อง
อา ครับ
ทำไปสักวันหนึ่งเขาจะได้เห็นภาพนะฮะ
จึงตัดสินใจไปร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล
ครับผมเลยก็มีโครงการนี้เข้ามาทางผู้ใหญ่บ้านนะฮะเขาก็เข้ามาบอกว่ามีโครงการนี้สนใจไหม ก็บอกว่า
อืม
มันเป็นโครงการอะไรโคกหนองนาก็บอกเป็นโครงการหลวงนี่แหละมันเป็นเรื่องของการจัดการน้ำแล้วมันมีอะไรมากมายเลยต้องเข้าไปเรียนรู้ไปอบรมมาถึงจะรู้
อืม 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 ครับครับ
ก็เลยบอกว่าเอาผู้ใหญ่เอาครับ ผมต้องการเลย
ครับ
นะฮะแล้วผมก็มีของผมอย่างนี้อยู่แล้วด้วยก็มันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ก็เลยเข้าโครงการเลยตัดสินใจเข้าโครงการเลย
อืม ครับ
นะฮะ
แล้วพอเข้าโครงการแล้วได้อะไรมาบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนที่ก่อนเข้าโครงการก็ต้องไปอบรมก่อน
เอาไปอบรมก่อน
ครับผมต้องไปอบรมก่อน
ได้อะไรบ้างตอนอบรมเนี่ย
อบรมก็ไม่ได้เรื่องการออกแบบ
อืม
พื้นที่ก่อนเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มทำจริงๆที่ทำมาก่อนโดยไม่มีความรู้
อืมอืม
ก็ยังไม่เข้าใจว่าออกแบบอะไรอย่างภูมิสังคม
อืมครับ
แล้ว ผมก็ยังงงแล้วทำไมต้องออกแบบภูมิสังคม
ครับ
แล้วยังมีภูมิ บริบทของพื้นที่อีก
อืมครับ
สูงต่ำอะไรพวกนี้อีกยังไม่เข้าใจจนได้ไปอบรมมาแล้วก็มีความเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้พื้นที่เราสำคัญทางทิศเหนืออยู่ไหนทิศตะวันออกอยู่ไหนลมมาทางไหนมรสุมฝนมาทางไหนหน้าหนาวลมมาทางไหนคือ
อืม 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 อืม
ไอ้นี้เราไม่รู้ครับเราไม่มีองค์ความรู้พอเรามาใช้ประโยชน์มาเรามามั่วตัวมันก็พัง
อื
มันก็ไม่ประสบความสำเร็จพอได้ไปอบรมมาแล้วก็โอเค
ม อืมคือ
เรารู้แล้ว
มันต้องมีองค์ความรู้ในการบริหารจัดการด้วยอันนี้ได้องค์ความรู้มาแล้ว
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็ได้องค์ความรู้เรื่องการจัดการน้ำเพราะว่าถ้าเราขุดโคกหนองนาแล้วมันเกี่ยวกับน้ำ
อ่า อืม ครับ
พอถ้ามีน้ำเราจะจัดการน้ำยังไงบอกว่าให้เก็บน้ำทั้งหมดจากพื้นจากฝนที่ตกลงมานะฮะทีนี้
อืม อืม ของท่านใช้ เข้าโครงการนี้กี่ไร่อะ
3 ไร่ครับ
3 ไร่
ครับผม
ปริมาณน้ำยังไงลองอธิบายให้หน่อย
ปริมาณน้ำเนี่ยก็คือถ้าฝนตกที่นี่ก็อยู่ประมาณ 6,000 ลูกบาศก์เมตร
อืม
แต่ว่าในสระของผมจะกักน้ำได้ประมาณ 3,500 ลูกบาศก์เมตร
อืม
ฉะนั้น มันจะอยู่ประมาณนี้แต่น้ำที่ผมใช้จริงๆอยู่ที่ 1,500 ลูกบาศก์เมตร
อืม
ต่อปี
อันนี้คำนวณได้เลย
คำนวณได้เลยครับ
มันได้เลย
แต่พอฝนมันตกมา 6,000 เนี่ยไอ้น้ำที่ส่วนที่เหลือ ที่มันเหลือออกเนี่ยเราต้องมีการจัดการน้ำที่ระบายออกจากพื้นที่ที่ไปมีอีกที่หนึ่งที่เก็บได้
อืม
ไว้สำรองครับ
อืม ครับครับ
ไว้สำรองนะฮะแล้วก็ต้องมีสระเพิ่มมาหน่อยนึง
ครับ
สำรองอาจจะโคกหนองนาไป
ครับ
ครับผม
นอกจากไปอบรมแล้วนี่ได้รับงบประมาณมาพัฒนาพื้นที่ยังไงฮะ
งบประมาณของงบประมาณพัฒนาพื้นที่เนี่ยใน3 ไร่เนี่ยงบประมาณอยู่ประมาณ 140,000 บาท
ครับ
นะฮะแต่ผมเองผมนำมาใช้แค่ 9,000 บาทครับ
เอา9,000 บาทที่เหลือไม่ได้เอา
ครับผมที่เหลือไม่ได้เอาครับไม่ได้เอา
อ่า
เราใช้แค่ในพื้นที่เราใช้งบประมาณแค่นี้เราก็เอาแค่นี้
อืม
นะฮะใช้ที่จำเป็นจริงๆคือแค่นี้เอาแบบพอเพียง
ใช้ที่จำเป็นจริงๆเอามาทำอะไรไอ้ตรง9,000
เอามาขุดคลองไส้ไก่
ของไส้ไก่ใช่ไหม
ครับผมคลองไส้ไก่ครับ
ครับ แล้วงบอื่นๆมีอีกไหมนอกจากเก้า
งบอื่นๆก็จะมีงบพันธุ์พืชครับงบครัวเรือน 20,000 บาท
อ๋อ 20,000บาท
20,000 บาทเราก็ทางนั้นก็จัดการมาเป็นต้นไม้พันธุ์พืชที่เราเหมาะสมกับพื้นที่
อื
เอามาปลูกเพื่อขยายพันธุ์
ม
นะฮะขยายพันธุ์แล้วก็จะได้แจกจ่ายหรือว่าเอา
อืม
ไปช่วยเหลือชาวบ้าน นะฮะเรื่องอาหารเรื่องอะไรพวกนี้ได้ครับผม
อืม ครับ
ครับ
แต่กิจกรรมที่ไม่ใช่งบมีไหมที่เราไปทำกัน
กิจกรรมที่ไม่ใช้งบก็คือมีกิจกรรมที่เราทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพทำดินปลูกดินเพาะนะฮะที่เราไปอบรมมาในส่วนของจุลินทรีย์
อืม
นะฮะที่ได้มาจากอบรมด้วยแล้วก็มากระจายมาอบรมให้ชาวบ้านมาสอนชาวบ้านทำเอาของใช้ในครัวเรือนที่
อืม ครับ แล้วที่มาร่วมกันเห็นมาร่วมกัน เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋ออันนั้นเป็น กลุ่มเกษตรเป็นเครือข่ายเขาเรียกภาคีเครือข่ายครับ
อ่าอ่าอ่า
นะฮะในหมู่เก้าของเรา
ครับครับ
คือชาวบ้านที่ว่าเอ๊ะทำยังไง
อืม
ถึงไม่ต้องให้ของเสียมันเป็นศูนย์ในบ้าน
อืม
น้ำซาวข้าวนะฮะอาหาร
อืม
พวกนี้ครับเอาทำเป็นจุลินทรีย์ได้หมดทำเป็นน้ำหมักได้หมดมีปุ๋ยใช้เอง
ครับ
นะครับผมแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ ทำสวนไม่ได้ใหญ่
คือเขามาเองมาเอาแรงกันหรือยังไง
มาเอาแรงครับมาเอามือกันนะฮะเขาก็มาช่วยผมแล้วเสร็จแล้วผมก็ไปช่วยกันนะฮะเป็นเครือข่ายภาคีไปนะครับ
อืม เราไปช่วยเขา เป็นการเกื้อกูลกัน ครับครับตอนนี้ผลลัพธ์หรือผลผลิตที่ได้แล้วเนี่ยที่เราเห็นแล้วนะ
ครับผม
พอทำแล้วขุดคลองไส้ไก่แล้วทำอบรมมาแล้วอะไรมาแล้วเนี่ยมันได้อะไรบ้างที่เรามองดูแล้ว
โอ้ได้เยอะมากครับ
ครับ
หนึ่งเราได้สังคมอันดับแรกคือสังคมเลยสังคมมาช่วยกันนะฮะมาช่วยกันปลูก
อืม ครับ
แล้ว เราทางครอบครัวผมเองอ่ะมีอาหารที่ ปลอดภัย
อืม
แล้วก็ดีต่อสุขภาพ
อืม
ไม่ใช่ตลาด 1 ได้อาหารที่ปลอดภัย 2 ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
อืม
ลดลงไปถึง 80% นะฮะส่วน
อืม
20% ก็เป็นพวกน้ำปลาเป็นอะไรที่เราไม่สามารถผลิตได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งชาวบ้าน แล้วก็แจกชาวบ้านด้วย
อืม
ชาวบ้านก็มีอาหารในช่วงวิกฤตโควิดเราก็นำ ผักผลไม้แล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมดที่อยู่ในสวนเนี่ยเอาไปที่ศูนย์อาหารของที่ช่วยเหลือ โควิดครับ
อ
นะฮะเราได้ช่วยกัน
ืม ครับ
ครับผม
แล้วเห็นปลูกอะไรเยอะแยะเลยปลูกยังไงฮะ หลักการปลูก
หลักการปลูกของที่นี่เราจะใช้แบบเกษตรปานีตครับ คือปลูก ทุกอย่างที่เรากินอยู่ในไม่ได้ปลูกเป็นเชิงเดี่ยวครับปลูกเป็นแบบผสมผสาน นะฮะ
อืม
เพื่ออะไรเพื่อการจัดการเรื่องแมลงศัตรูพืชจะง่ายขึ้น
อืม
ให้แมลงงงแล้วเราก็ใช้น้ำหมัก ที่มันสามารถไล่แมลงได้ที่เป็นธรรมชาติจริงๆที่เราทำกันเองนะฮะฉีด
อืม ครับ แล้วตำหลักโคกหนองนาที่เราใช้ทฤษฎีแนวคิดโคกหนองนาการปลูกมันจะปลูกแบบไหน
ก็จะต้องทฤษฎีของโคกหนองนาจริงๆแล้วคือเราจะต้องขุดคลองเอามาทำโคก
อ่าอ่า
นะฮะพอเป็นโคกเสร็จแล้วเราก็จะทำการห่มดินก่อน
อืมอืม
ปรุงดินให้ดีก่อนให้พร้อมพอเหมาะกับการที่จะปลูกต้นไม้ลงไป
อืม
แล้วก็ต้องดูว่าอันดับแรกเลยการทดลองว่าดินจะดีหรือยังไม่ดีเราจะปลูกต้นไม้อย่างอื่นได้ไหม
อืม
คือใช้ไม้ตามพื้นที่ นะฮะใช้ไม้ตามพื้นที่เท่านั้น
อืม
ลงไปก่อน แล้วดูว่าถ้าไม้พื้นที่อยู่แล้วเราค่อยๆเสริม นะฮะแล้วก็จะใช้ไม้ที่ปลูกอย่างบนโคกเนี่ยเราใช้ปลูกไม้ตามระดับชั้นนะฮะใช้แบบป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
อืม อืมดี อืมมีอะไรบ้างครับป่าสามอย่างป่าสี่อย่าง
ครับผม ป่า3อย่างก็คือไม้ใช้สอย
อ่าไม่สอย
นะฮะไม้ใช้กิน
อ่า
แล้วก็ไม้เศรษฐกิจ
อืม
นะฮะไม้ใช้สอยก็พวก กล้วยมะนาว
อืมอืมอืม
ที่ใช้ในครัวเรือนพริกมะเขือมะกรูด
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ไม้ที่ว่าใช้สอยจริงๆก็คือไม้ที่เราใช้ทำ คอกสัตว์ทำค้าง
อืม อืมอืม
พวกนี้ครับเป็นพวกไม้ไผ่เป็นอะไรพวกนี้ได้ครับ
ครับ ครับ
ที่เราต้องกินได้ด้วย
อืมอืม
นะฮะแล้วก็ไม้ที่ว่าไม้เศรษฐกิจก็คือไม้บำนาญ
อืมอืม
นะฮะจะเป็นพวกยางยางนาพยุง
อืม อืมอืม
มะค่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
นะฮะเป็นไม้ใน จะต้นใหญ่หน่อยแล้วก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานหน่อย
ครับครับ ในการปลูกที่ท่านปลูก ไม้ต่างๆเนี่ยมีหลักการปลูกยังไง
ก็ไม้ตามหลักจริงๆแล้วก็คือไม้สูง นะฮะไม้สูงไม้ระดับสูงไม้ระดับกลาง
อืม อืม
ไม้ระดับเตี้ย
อืม
แล้วก็ไม้เลี่ยดิน
อืม
แล้วก็ไม้หัวนะฮะมีอยู่5ระดับ
อืม
ครับผมก็ไม้สูงก็จะปลูกบนโคกในที่สูงที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานก็จะปลูกเป็นแนวรั้ว
ครับ
เป็นแนวกันชนถ้าไม้ระดับกลางนี่เราก็จะเป็นพวกกล้วยพวกผลไม้พวกมังคุดพวกทุเรียนเนี่ยนะฮะก็จะปลูกเถิบมาอีกหน่อยหนึ่ง
อื ม ครับ
นะตามระยะคือห่างประมาณ3หรือ4เมตรนะฮะแล้วก็ไม้ที่ว่าเตี้ยก็อยู่ตามโคนตามร่องที่ระยะห่าง
อืม อืมครับ ครับ
ครับผมแล้วไม้ก็ไม้พวกเลี่ยดินก็เป็นพวกไม้เลื้อยพวกอะไรพวกนี้แล้วก็จะพวกตำลึงอะไรพวกนี้ก็อยู่ตามพื้นคุมดินอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
ส่วนไม้หัวก็จะเป็นพวกข่า ขิงพวกนี้ฮะแล้วก็สมุนไพรพวกหัวไผ่เล่หอมอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับครับ
ครับผมจะใช้คลุมดินอีกทีหนึ่งมันก็เลยรวมๆแล้วก็จะกลายเป็นเกษตรปานีต
ครับ
ก็ถ้าเราปลูกตามระดับชั้นครบตามระบบทั้ง5ระดับชั้น เราจะได้สิ่งที่กลับมาก็คือระบบนิเวศที่สมบูรณ์ขึ้นการเกื้อหนุนกันซึ่งกันและกัน นะฮะระบบนิเวศก็จะได้มาทั้งเห็ด
อืม
นะฮะและทั้งปุ๋ยชั้นดีจากใบไม้ที่หมักหมมครับผมแล้วก็จะมีสัตว์มาอาศัยกันเยอะแยะเลย
อืม อืม ครับ ครับ
นะฮะก็จะช่วยกันดึงด้วยแหละทั้งศัตรูพืชและที่ กำจัดศัตรูพืชก็จะมาอยู่อาศัยกันก็จะเอื้อกันไปเอื้อกันมานะฮะแล้วก็การจัดการก็ง่ายแล้วเราไม่ต้องไปใช้สารเคมี
ครับ ครับ
นะฮะมันดีมากๆครับถ้าเราปลูกได้ตามนี้
อืม
นะครับ
ตอนนี้รู้สึกระดับความพึงพอใจที่เราเข้ามาร่วมโครงการ แล้วก็ได้ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
มีความพึงพอใจ ประมาณไหน
ก็ถ้าทำระยะหนึ่งตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าความพึงพอใจเนี่ย ผมมีกำลังใจที่จะทำต่อให้เสร็จได้อีกเยอะเลยความพึงพอใจคือพึงพอใจมากๆและมีพลังที่จะ
อืม
ขับเคลื่อนได้อีกเยอะ
อืม
นะฮะทั้ง สังคมทั้งคนในหมู่บ้านเริ่มเข้าใจว่า ผมทำอะไรอยู่เขาเริ่มเห็นภาพครับว่าทำอะไรอยู่ตั้งที่สมัยก่อนเขาก็บอกว่าไอ้นี่มันบ้าไปแล้ว
อืม <laughs>
มันบ้า
มีว่าเราบ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อาบ้าไปแล้วอ้าว
คนส่วนใหญ่จะบอกว่านี่มันบ้าไปแล้วคุยก็มันรู้เรื่องเหรอแต่ตอนนี้
อา
คนที่ว่าบ้าก็เข้ามาอยู่ในนี่ทั้งหมดแล้ว
เขาอยู่ในแล้วอืม
ครับผม นะฮะ
ครับ อยากจะบอกอะไรกับ เพื่อนๆที่เขาแชร์ เขาอาจจะดูเรื่องนี้อยู่หรือว่าเขา อาจจะอยากสะท้อนอะไรสักอย่างหนึ่งอะกับสาธารณชน
อยากจะเหมือนกับว่าอยากจะ มาทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช
อ่๋อถ้าจะมาทำในโครงการของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคือการเตรียมตัวไม่ได้ยากเลย
ครับ
คือ ถ้าคุณมีแรงณตอนนี้
อืม
มีแรงหนึ่งถ้าคุณมีเวลา
อืม อืม
นะฮะ คุณมีความรู้
ครับ
องค์ความรู้แล้วก็มีปัญญา
ครับ
มีนวัตกรรม
ครับ
นะฮะแล้วก็มีสังคม
ครับ
นะฮะแล้ว เงินไม่ได้เรื่องที่มัน สำคัญเลยเพราะว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันมีมากกว่าเงิน เงินจะไม่ได้มีความหมายสำหรับคุณแต่ความสุข
อืม อืม
กับความเพียบพร้อมที่มันมีอยู่รอคุณอยู่แล้วถ้าคุณทำตามแบบนี้
อืม ครับ
มันมีมาให้คุณ
ลืมเรื่องเงินไปเลยใช่ไหม
ลืมไปเลยครับ
อา
เรื่องเงินจะไม่พูดถึงกันเลย นะฮะ
อืมครับ
มันจะกลายเป็นการแลกเปลี่ยน
อื
ซึ่งมันมีค่ามากกว่าเงินนะฮะซึ่งเงินมันซื้อไม่ได้ความสุขนี่เงินซื้อไม่ได้
ม อืม อืม
มันออกมาจาก ข้างใน
ครับ
นะฮะออกมาจากข้างในเลย
อืม
นะฮะต้องลองครับต้องลองต้องมาดูเองต้องมาสัมผัสนะครับต้องมาสัมผัส
ต้องลอง ต้องลองสัมผัสต้องมาทำดู
นะฮะ
นะครับใครที่อยากจะทำนี่ต้องมาลองทำต้องศึกษาความรู้ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับต้องศึกษาความรู้ด้วย
คือทำแบบไม่รู้ไม่ได้
ไม่ได้ครับความชอบบางทีเราไม่รู้ว่าเราชอบจริงๆเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราชอบน่ะคืออะไร
ไม่รู้ ครับครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นต้นแบบนะถือว่าเป็นครัวเรือนต้นแบบตามโครงการพัฒนาพื้นที่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลซึ่งเป็นต้นแบบของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับจะบอกว่าศาสตร์พระราชา ไม่ใช่เป็นวาทกรรม
ครับผม
สามารถทำเป็นรูปธรรมได้
ใช่
จับต้องได้แล้วก็ท่านก็เป็นพิสูจน์เป็นที่ประจักษ์แล้ว
ครับ
นะครับว่าผู้ที่เข้าไป ใช้หลักการดำรงชีวิตตามศาสตร์พระราชานั้นจะมีความสุขขนาดไหน
ครับผม
นะครับ วลีวันนี้นะครับ เงินไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของความสุขที่เราจะได้
ครับผม ครับผม
นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านวริศเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ครับก็ฝากกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
โคกหนองนาโมเดลตำบลบ่ออำเภอขลุง